อ่าตอนเช้า ตอนเช้าคือว่าท้องฟ้าคือว่า อ่า กัดคุกี้ที่กับวีอ่ะ เหมือนพี่น้องมามันยังบ่ฮู้เนาะพี่น้อง อืมสบายดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็คือมาอยู่ป่าปาเนาะพี่น้องมานอนอยู่ป่าปาอยู่แล้วพี่น้อง ว้าพี่น้องมื้อนี้คือว่าฝนตกแฮมหลายพี่น้อง มาเบิ่งน้ำเนาะพี่น้องน้ำใหญ่เนาะพี่น้อง อ่าตอนถ้า ถ้าว่าฝนบ่ตกน้ำก็น้อยซื่อๆเนาะถ้าว่าฝนตกนะป๊าพี่น้องน้ำน้อยๆก็ ใหญ่สุดเลยพี่น้อง โอเคเฮามาติดตามนะกันเนาะเฮาสิมานอนอยู่ป่าปา จักสองสามคืนเนาะพี่น้อง เอามาเสียหญ้าแล้วก็มานอนอยู่ป่าป่าเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ บรรยากาศตอนแรกเด้อพี่น้อง อืม มีงานก็ติปาแล้วเนี่ยเอาลาหาเพลเตลอใครอยู่จ้า ปฏิทุกการเนี่ยมาสิแล้วจ้าเราก็ได้นะจ้า อ่าพี่น้องเบิ่น น้ำใหญ่หลายพี่น้อง รถจักรก็ผ่านบ่ได้เนาะพี่น้องรถจักรก็เอาไว้อยู่เทิงอยู่เทิงบ่าปลาเนาะพี่น้องแล้วเฮายามมาโอ้พี่น้องข้ามน้ำ บ่แม่นรถจักรก็เฮาข้ามไปซื่อๆก็ป้าทุพี่น้อง คือข้ามไปบ่ได้เนาะพี่น้อง โอ้คือว่าน้ำใหญ่จ้าอาจารย์แต่ปอมือยีกาลาลายตังเว อากาศกาตีนะจ้าเนาะ เบิ่นเนาะพี่น้อง อ่า เมื่อกี้เนาะฝนตกแห้งโซพี่น้อง บรรยากาศยามแลงเด้อป้าพี่น้อง งานจะปอนับโลกไอ้นะจ้า นับโลกไอ้นะจ้านะจ้า อ่า เด้อ ทำไมแบบปลาลาเตื้อ เอาข้ามไปตัดนั่งบ่ได้แล้ว เบิ่นพี่น้อง งานจะไปแล้ว ว่ากัดที่ก็ได้สองได้ก็ได้ อ่าพี่น้องน้ำใหญ่ ว่าจะปนับลอยนะจ้าจ้า แต่ชั่วกาแล้วจ้า เวลานี้แหละ มันนับเราลาใช่ไหม โอ้เสียใช่แล้ว เดี๋ยวนี้หกโมงยังแล้วพี่น้อง อ่าโซ ฝนตกเดี๋ยวนี้ก็ ฝนสิตกอีเนาะพี่น้องฟ้าห้อง เมื่อขนาดเลยพี่น้อง ฟ้าโซพี่น้อง อืมเดี๋ยวนี้เราก็มาเฮาอยู่บาปาแล้วพี่น้อง เราสิไปอาบน้ำแล้วก็แต่งกินเนาะพี่น้อง ใกล้สิค่ำแล้วบ่ไฟฟ้าก็บ่มีเดี๋ยว มืดก็เฮ็ดยากเฮ็ดกินยากเนาะพี่น้อง นั่นนั่นแต่ป่าแม่ ป่าลาเจ้แหละ สาลาจานไหนนี่ อ๋อมุยลายเลย แม่บ่ป่าลาใช่ไหมเบียนแต่ป่า งอแลงาเยติปาลิ เจนว่าโลกกูแล อายติปาลี งอแล อันนี้ติไปหมอเปิดใช่ไหม อืมเลย พี่น้องพี่น้องไก่ ไก่น้อยเนาะ อืม งอแล เดี๋ยวคือไปเบิ่งเฮือนเขาเนาะว่าเขาเจ้าแต่งกินเป็นหยังเนาะ อืม
他来了，是把电话弄弄了哩。
ไปชักก็
他讲我没没事啊。
เบิ่งน่ะตัวมันน้อยก็ ฝนตกแล้วก็หนาวอ่ะ กินอีหลายพี่น้องเบิ่งตุยๆนี่ มันอ่านดู อยู่เด้อพี่น้อง อืมแล้วแต่ป่าว่าแล้วจะจะ ปลาเลยแหละน่าจะคนในในป่ะ อ่าจะจะเลย อืม อ่าแม่หาแม่อยู่กับอ่าติดจับติดจับละกา อืม มาเลย ยายจะไปเจ มาเด้อพี่น้อง สินอนแล้วเนาะบัดนี้ นอนคนเดียวพี่น้อง มาเวลาแต่ผมเสียใจไปแล้ว อ่า สบายดีตอนเช้าเด้อพี่น้อง ก็เติมมาแล้วพี่น้อง อืม เอาไปซอกคนอยู่นะ อยู่พุ่นเนาะพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าเด้อ อืม หมดขนาดเลยพี่น้องเป็นละสบายสุด ฝนตกแห้งหลายพี่น้อง อ้าวพี่น้องเบิ่ง อ้าตอนเช้า ตอนเช้าคือว่าท้องฟ้าคือว่า เป็นสีฟ้าเลยพี่น้อง เบิ่งเนาะพี่น้อง เบิ่งเนาะพี่น้องมื้อวานนี่น้ำย้ายละ ตอนเช้านี่น้ำก็ น้อยขึ้นแล้วเนาะพี่น้อง อ่ามื้อวานนี่ฮ้อนอยู่พี่เลยพี่น้อง เดี๋ยวนี้ลดลงแล้วน้ำก็บ่ใหญ่แล้วพี่น้อง เบิ่งเลยพี่น้อง อืมเดี๋ยวนี้เราก็มาฮอดอยู่ทาน บ้านไปบ้านปันเขาเจ้าเนาะพี่น้อง อันนี้ทางอีหนึ่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวนี้ทำไปนะ บ้านปันเขาเนาะพี่น้อง เขาไปเบิ่งบ้านปันเขาเจ้าอยู่เนาะ จะเป็นแนวใดเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง นี่ เดี๋ยวนี้เราก็มาฮอดอยู่บ้านปันเขาเจ้าอยู่แล้วนะพี่น้อง อืม Na vende pa metsa su ba pa te kata ga mele. Wala. อะไรงี้ อืม มาสวยฟลาละติฟลาเดเจ อันนี้บันปัน หมกกระจอใส่อยู่นะพี่น้อง กัดคุกิติกาวิยา
เตี้ยขาปาวี
อะตุยคุเจแบบงี้ มา我不要拿我你个呀，个咋？อืมพี่น้องเดี๋ยวนี้ ครับจะเฮาเสียหญ้ามาแล้วก็ เฮาสิมาตัดตรงกล้วยเนาะพี่น้อง เพื่อไปเฮ็ด เอาไปต้มกันน่ะให้หมูกินเนาะพี่น้อง ว่าตัดตรงกล้วยก็ไกลสุดพี่น้อง นี่ กล้วยก็เริ่มบ่มีแล้วเนาะพี่น้อง บ่นี่ตัดหมดแล้วพี่น้อง โอเคครับไปตับ ไปหุ่นกันเลยพี่น้อง เอาสิตับก้นนี่เนาะพี่น้อง เบิ่งพี่น้องมาไม่ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้อง อ่างามแท้ว่า เฮ้ยพี่น้อง จะเป็นมามันยังบ่ฮู้พี่น้อง ว้าสวยงามแท้ว่าเนาะพี่น้อง